สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
จ่าสิบโทวสันต์เพชรสังหารสังกัดกองร้อย151,002ค่ายกัลยาณิวัฒนาเหยียบกับระเบิดระหว่างปฏิบัติหน้าที่ชุดหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมจังหวัดนราธิวาสหรือชุดป่าภูเขาสนับสนุนการเคลียร์พื้นที่จุดเกิดเหตุปะทะระหว่างเจ้าหน้าที่ทหารชุดป่าภูเขากับสมาชิกผู้ก่อเหตุรุนแรงกลุ่มนายอับดุลเลาะห์บุลละบนเทือกเขาหลังหมู่บ้านไอกูเลง เป็นกับระเบิดของกลุ่มคนร้ายที่ฝังไว้ใต้ผิวดินบริเวณใกล้เพิงพักจ่าสิบโทวสันต์ร่างกระเด็นไปกองกับพื้นอาการสาหัสขาด้านซ้ายขาดบริเวณใต้หัวเข่าส่วนขาข้างขวามีแผลฉกรรจ์และอาสาสมัครทหารพรานปัญญาสุวรรณสังกัดกรมทหารพรานที่10ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ใกล้กับจ่าสิบโทวสันต์ถูกแรงอัดระเบิดมีอาการแน่นหน้าอกและหูอื้อพันเอกเสถียรพงษ์อาจหารผู้บังคับกองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ขอสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพภาค 4 เพื่อมารับตัวจ่าสิบโทวสันต์ส่งรักษาด้านเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดและเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบว่าเป็นร่องทางเดินภายในสวนยางพาราที่รกทึบบนเทือกเขาห่างจากจุดเพิงพักของกลุ่มคนร้ายประมาณ100 เมตรมีหลุมระเบิดลึก2 ฟุตกว้าง5 ฟุตมีซากเศษชิ้นส่วนของระเบิดแสวงเครื่องที่คนร้ายประกอบใส่ไว้ในกล่องเล็กหนัก5 กิโลกรัมจุดชนวนด้วยสกัดนิรภัยแบบเท้าเหยียบตกกระจายเกลื่อนเป็นบริเวณกว้างพร้อมกล่องเลือดจำนวนหนึ่งเจ้าหน้าที่จึงได้เก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานเมื่อตรวจจุดเพิงพักพบว่าเป็นจุดที่คนร้ายใช้พักชั่วคราวเจ้าหน้าที่พบปลอกกระสุนปืนจำนวนหนึ่งรวมทั้งถุงที่ใช้สำหรับห่ออาหารและก้นบุหรี่และกองเลือดที่ตกอยู่ที่พื้นจำนวนหนึ่งซึ่งคาดว่ากลุ่มคนร้ายได้รับบาดเจ็บจากการปะทะกับเจ้าหน้าที่เมื่อวันที่ผ่านมาจึงได้เก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานและส่งตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ติดตามตัวคนร้ายและหาความเชื่อมโยงในคดีความมั่นคงต่อไป